เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Honda City นะครับ หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้ ปี ศูนย์สาม ครับ รถสวยๆขายกันถูกๆที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นครับ เอาไปขี่เที่ยวขี่เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดเที่ยวสงกรานต์สบายๆครับรอๆราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนี่นะครับ ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์กลับต่างจังหวัดนะครับ สีสันเดิมๆบางๆ อาจจะมีซีดมีด้านบ้างครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆราคาถูกๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ตัวสีเมื่อกี้มีตำหนิริ้วรอยบ้าง มีด้านบ้างครับ เบาะนี่พับได้ ด้านล่างก็พับขึ้นมาข้างบนได้ ใส่ของใหญ่ๆได้ เบาะที่พิงก็พับลงมาข้างล่างได้ครับ ทะลุยาวถึงช่องเก็บของเลย เบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า ตะเข็บซอกมุมเดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนัก เดิมๆบางๆ ไมล์สองแสน แอร์เย็นช่ำๆ เกียร์สมบูรณ์ ขับดี ภาษีหกหก เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ สีนี่ครับ มีด้านแดดเลียครับ เลกเกอร์ด้านแดดเลีย สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ